ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจาตาลิปุริสายุคานิอาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกลณิโยอนุตตลังปุญญาเขตังโลกาสาติ เราลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระพุทธองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งปวง พระครูบาศรีวิชัยสิริวิชัยโย มหาเทพมหาเทวีองค์เทพทุกท่านพระโพธิสัตว์ทุกองค์เทวดาทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าดอยเจ้าไร่เจ้านาเจ้าธาตุทั้งสี่เจ้าที่ทุกๆท่าน บัดนี้ลูกขอตั้งปณิธานเจริญรอยตามพระครูบาศรีวิชัยในการเตียวขึ้น ดอย พระธาตุดอยตุง เพื่อลูกมีความ ตั้งฐานจิตตั้งใจ มีจุดมุ่งหมายในการเดินครั้งนี้คือหนึ่งเพื่อสืบพระศาสนาเจริญบุญกุศลในธรรมเจริญคุณงามความดีสองทนุบำรุงพระศาสนาสามส่งเสริมคนทำดีสืบพระศาสนาสี่ส่งเสริมตนเองทำดีห้าเจริญธรรมปฏิบัติธรรมะตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหกเผยแผ่ธรรมะ และในการแก้ไขกรรม ผมมีฐานจิตจุดมุ่งหมายที่จะแก้ไขกรรมหนึ่งกรรมสายราคะ สอง กรรมปฏิฆะ สาม กรรมเกี่ยวกับทิฏฐิทิฏฐิอะไร ทิฏฐิในการที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ในความคิดเห็นของตนเอง แต่ให้ยึดมั่นถือมั่นตามธรรม ทั้งสามอย่างนี้ผมจะแก้กรรมสองส่วนที่จะ ทำบุญสร้างกุศลนั้นหนึ่ง จะห่มผ้าพระธาตุสอง อ่าอ่าสองอ่าโปรยข้าวทิพย์เนาะสาม อ่าจะนวดอ่าช่วยเหลือคนอ่าที่ปวดเมื่อยต่างๆอ่าสรุปก็คืออ่าอ่าสรุปก็คืออ่าแก้แก้ทุกข์ทางกาย แก้ทุกข์ทางความคิดแล้วก็แก้ทุกข์ทางจิตวิญญาณอาขออ่า อ่าบารมีของพระครูบาศรีวิชัยโปรดเมตตาอ่าเป็นกำลังใจให้กับลูกอ่าในการเตียวขึ้นดอยครั้งนี้อ่าจงบังเกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการเทอญสาธุ อ่าในการทำบุญสร้างกุศล ฐานจิตจะต้องมีอิทธิคือพลังแห่งความสำเร็จ สามขอ สาม ต่อ หนึ่ง จจดอ่าเข้าใจเข้าถึงเข้าเป็นหนึ่งเดียวอ่าตั้งใจเต็มใจเต็มกำลังทุกขั้นตอนจริงจังจริงใจเด็ดขาด ถึงจะได้กุศลเต็มที่เกิดผลสำเร็จบรรลุสำเร็จสมดุลสมบูรณ์ทุกงานทุกประการละชนี้แลสาธุ